วัสดีจ้า น้องมดรสรินวันนี้จะพามาเข้า DIY หมวกเหล็กนะคะ ดูของ
พี่เกด เดี๋ยวมานี่เกด
ไปดูกอไก่เร็ว ไปดูกอไก่นี่ ของใช้ครบครันเลยคนน่ะ ลองดู กอไก่กอกาเบิ่งกอไก่กอกานี่ มีไหมให้ดู มีไหม เดินเข้ามาสุดซอยแล้ว ของหลอกของเล่นก็มีเยอะแยะเลยว่ะ ของเล่น นี่เห็นไหม นี่ไง อะไรนี่ เห็นไหม ดินสอ กระเป๋า กอไก่เห็นไหมกอไก่อ่ะ เห็นไหมครับ ดู บอยบ่เอามานี่ มันน้ำมันละมัน หาแนวเล่นรถเก๋นี่ ใส่ละกอไก่ตะกี้คือเห็นอยู่ว่ะ อันนี้ระบายสี ต้อง A B C อ่ะ ดู ของ เยอะแยะเลย เบิ่งพุ่นอ่ะ เอ๊ะมันมีจากช่องว่ะ ฮะ อันนี้จะเป็นช่อง กีฬา ยางมัดผม เต็มเลยมีหลายช่องเด้ พรมเช็ดเท้า พุ่นอ่ะ สี ของเราต้องอยู่โซนนี้ เอ๊ะ มันมีบ่หลายเด้ เจ ดูรองเท้าโซนรองเท้าก็มีนะคะ99 บาท นี่ ของ DIY เป็นแบรนด์ของเขาเลย พามาชม พี่ ผ้าเช็ดตัวก็มีนะคะ ผ้าเช็ดตัวก็มีว่ะ หาอะไรไม่เจอเข้า DIY นี่เห็นบ่ บ่แพงปานใดเด้ก็พอราคาก็ ถือว่าใช้ได้อยู่ ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ซ่อนเซินก็มีเด้ นี่ หม้อแหกแตกโปก็มี เห็นบ่นี่ มาเบิ่งราคาแล้วก็ถือว่า ไม่แพงเท่าไหร่หม้อ
บ่มีเว้ย
มันบ่มี มีแต่ ABC หน่อยๆนึงได้เขียนหน่อยๆนึง
อันนี้ก็น่าเปิดขึ้นมา
มีดไปปอกบักม่วงไปขูดอันนี้กันนะ
ไอ้อันนี้หน่อย
ส้อม เออ ส้อมเอาอีกบ่ ส้อม หรือเฮาจะไปเข้าร้าน 20 บาท ซื้อกอไก่ ซื้อกอไก่ อันนี้ โอ้ ส้อมไหม ก็มีถูกมีแพงก็เลือกซื้อเลือกหาเบิ่ง นี่ บ่ได้เอานั้นมานำ ตะกร้า นี่เด้ เอาบ่นี่ ฝากสไปไหม
โอ้ มีแล้ว
เด้
เอา เอา
มีแล้ว มีแล้ว มีแนวห้อยโทรศัพท์ก็มีเหรอ เนี่ย
15 บาท
มันบ่ค่อยทนอย่างนั้นมันก็หัก
อันนี้นะ
เออ แบบนี้
ใส่อยู่บ่
นี่แบบนี้ก็คือกัน คันโดนมันก็หัก
ซื้อมาแต่
ต้องเอาเป็นเหล็ก เกิบบูทก็มีพุ้นนะ ดอกไม้ เกิบบูทเอาบ่
เอาไปเลย ไม่ชอบเอาบ้าง พ่อไป
หลังเลย
<laughs> จานก็มี เห็นไหม สุขภัณฑ์ก็มีนะคะ ฝาชักโครกก็มี บ่ เป็นชุดเลย ฝาสุขภัณฑ์ เพราะว่านี่มันใส่ เฮาถอดออกแล้วเฮาก็ใส่อันนี้พร้อมแล้วตัวนี้
มีไหม หาให้หน่อย เข้าว่ามีนะ
แนวตัดผมก็มี น้ำไม้ตียุงพุ้นน่ะ เบิ่งใบพัดลมก็มี เห็นบ่ ครีมไขควง นี่เด้อันหนึ่งเฮ้ย 145 บาทนี่ แบบนี้ค่อยทนนี่เนาะ ปอปลานี่ก๊อกน้ำ ดอกไม้สวยจังเลย ประมาณนี้ ประมาณนี้